สวัสดีครับพี่หน่อยคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อ่าวันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝันของพี่หน่อยครับในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับ อ่าเลขของพี่หน่อยก็เข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมก็คือพี่หน่อยให้แนวทางตัวเลขมาก็คือเก้าศูนย์ห้าถ้าตัดซื้อก็จะเข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะพี่หน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่านานแล้วครับที่แรกนานแล้วที่พี่หน่อยห่างหายจากการเล่าคลิปไปครับแล้วก็ อ่า เพิ่งมาเล่าคลิปสองงวดติดแล้วครับท่านผู้ชมเลขก็เข้าทั้งสองงวดครับก็คืองวดก่อนเลขเข้าศูนย์ศูนย์เนาะ
เขาเขาอยู่บ่
ครับก็คืออ่างวดก่อนนะเข้าศูนย์ศูนย์เลขของพี่หน่อยถ้าตัดซื้อนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เข้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
จ้ะ จ้ะ
ครับก็คือสองงวดแล้วครับงวดนี้เป็นงวดที่สามครับ ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเลขเข้าหรือไม่เข้า
จากเขาบ่เขา <laughs> แค่เขาฝันก็คือเว้าไปเลยเว้าไปเลยก็บ่ได้คิดว่าสิถึงบ่ถึงจังซี้นะบ่ได้
อ๋อครับ
ลืมไปเลย
ก็คือเวลาฝันก็จำไว้แล้วก็เว้าคลิปให้เขยอีสานใต้
จ้ะ
หลังจากนั้นก็ลืมเลย
แม่น
ไอ้ถึงมือซื้อเลขปกติพี่น้อยซื้อลอตเตอรี่บ่ครับ
บ่บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยมันหาบ่ได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์หาบ่ได้เลย
อ๋อ ก็เลยบ่ตาม บ่รู้ว่าเลขออกอีหยังพร้อม
บ่ได้ตามเลย แม่น <laughs> รู้อยู่เลขออกแต่บ่รู้ว่าเจ้าของเว้าจักจักถูกหรือผิดก็บ่ได้สนตรงนั้นน่ะนะ
อ๋อครับครับ อ๋อครับ
บ่ได้เบิ่ง
โอเคครับ ในงวดนี้เนาะพี่น้อยบอกผมว่าพี่น้อยก็ฝันแล้วความฝันที่สิเว้านี่คือฝันผ่านมาได้จักคืนแล้วครับพี่น้อยครับ
บ่ประมาณสามมื้อสี่มื้อละ
สามวันสี่วันแล้วเนาะครับ เดี๋ยวให้พี่น้อยเว้าเลยเนาะครับ
จ้ะ
ครับอ่าเห็นหยังในความฝันแน่ล่ะก็ เหตุการณ์เป็นจังไดพี่น้อยก็เว้าตามนั้นเลยครับ
จ้ะ
ครับโอเคครับฝันว่าจังไดครับผม
ฝันว่า ได้ได้ชวนแม่ไปป่า
ครับ
ป่าก็บ่ทันได้ฮอดป่าดอก ก็เลยแวะลงทุ่งนาก่อนทุ่งนาก็เป็นทุ่งนาที่ซุ่มๆฝนตกหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ
บัดนี้ไปพ้อดินมันแตกเขิบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ไปพ้อดินมันมันแตกเขิบแล้วเป็นรูเป็นรูแบบ เป็นแตกเป็นยาวๆลาวยาวอะค่ะก็เลยเอามือแกะ
ครับ
แกะเบิ่ง เขียดน้อยเต็มอยู่แกะหม้องใดก็มีแต่เขียดน้อยเต็มอยู่ ก็เลยจับหัก หักขาใส่คุดำใหญ่เติบล่ะประมาณได้ครึ่งคุพุ่นเด้ค่ะได้หลายแฮง
ครับ อืม
ยังว่าแกะไปได้ก็เห็นแต่เขียดน้อยเต็มอยู่
ครับ
หักใส่คุได้ครึ่งคุบัดนี้ ก็เลยพ้อ
ครับ
ก็เลยพาแม่ย่าง ว่าโอ้อยากได้หน่อไม้เด้พอได้ไปแกงแหน่ว่า ก็เลยพากันย่างเข้าป่าบัดนี้
ครับ
ย่างไปเรื่อยๆไปพ้อไอ้ หน่อไม้ต้นหน่อไม้นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เห็นยอดยอดอันโอ้เห็นอันแหนงหนึ่งเนาะหน่อหนึ่งที่มันใหญ่ประมาณนี่ล่ะมันกำลังโผล่ขึ้นดิน ประมาณในครึ่งมือนี่ล่ะนี่ซ้ำผามือนี่ล่ะ
ครับ
วันนี้เอาเสียมขุดลงไปอุ้ยขุดเลิกแห้งได้ประมาณผีซ้ำเพยาวความยาวเพิ่นเนาะค่ะขาวจูนพูนอยู่
ครับ
บอกย้ายหนึ่งซ้ำเพบัดนี้ก็เลยเอาใส่คูใส่คูเลยพากันหามใส่อันไม้หาบมากับแม่มามาเฮือนมาสิมาแกงนี่ล่ะ
ครับ
ตื่นมานี่ได้ แค่นั้นล่ะความฝันบ่ได้ฝันยาวเด้
ครับ
จ้าฝันได้แค่นั้นล่ะ
ให้ตามความคิดของพี่น้อยนี่ฝันได้เขียดนี่นี่ฝันได้หน่อไม้เนาะ
จ้า
พี่น้อยว่าฝันดีบ่ครับ
น่าสิดีอยู่ด้วยมันได้เนาะได้ทั้งเขียดได้ทั้งหน่อไม้ก็ใส่น้ำขุนั่นล่ะขุน้ำกันกับเขียด
ครับ อืม ครับ
ใส่น้ำกันมา
เขียดเอ่อเขียดจะหน้าเฮานี่บ่ครับ
แม่นเขียดจะน่าหน่อย
อ๋อครับได้หลายเนาะ
แม่นได้เครื่องคุพุ่น
บางคนเพิ่นก็ฝันได้จับกบ แต่พี่น้อยนี่ฝันได้เขียด
แม่นจะได้เขียดหน่อย
ครับ อ่าหลายแห้งครับ
แม่น
พี่น้อยว่าเนาะครับ แปลว่าสิมีโชคมีลาภเนาะเพอเฮาได้สิ่งของ
บ่เคยฝันจักเทื่อเด้สิเข้าบ้องวันนี้แต่เบิ่งเด้อ
ครับ
บ่เคยฝัน
ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สาม
แม่น
ครับ อ่าสำหรับความฝันนี่คือบ่ได้บ่เห็นตัวเลข
แม่นบ่เห็น
ต้องวิเคราะห์จากความฝันเนาะพี่น้อยเนาะครับ
แม่น
ที่แรกครับท่านผู้ชมครับ ตัวของพี่หน่อยครับ ก็คือฝันว่าตัวเองเนี่ยเหตุการณ์ในความฝันเนี่ยก็คือไปกับแม่ครับ
แม่นไปกับแม่
แล้วก็ไปทุ่งนา แล้วคราวนี้ไปเจออ่ะดินนะครับ
แม่น
มันแตกระแหงครับ แห้งเนาะครับ
แม่น
แล้วคราวนี้ภายภายใต้ดินที่แตกนะครับ มันจะมีเขียดซ่อนอยู่ในนั้นครับ ก็คือในความฝันนะพี่หน่อยก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีเขียด
แม่น
ครับ ก็คือเรื่องจริงนี่ก็รู้
จ้ะ
ก็ไปหาอย่างนี้อยู่แล้ว
แม่นประจำ
<laughs> ครับ
<laughs>
ในความฝันนะครับก็คือพาแม่นะครับ ไปแคะดินออกครับ แล้วก็เจอเขียดครับเขียดจะนาน้อยนะครับเต็มพื้นดินไปหมดครับ
อ่า
ก็เลยจับขึ้นมาหักขาใส่คุครับ ได้ครึ่งคุ
แม่น
เหตุการณ์ในความฝันเนาะครับ หลังจากนั้นก็พอได้กันครึ่งคุเสร็จก็เลยเข้าป่าไปอีกก็ไปเจอหน่อไม้
แม่น
หน่อไม้เนี่ยก็คือมีอยู่
หนอหนึ่งเนาะ
หน่อหนึ่งแต่สวยงามมากครับพี่หน่อยบอก แล้วก็พากันพี่หน่อยกับแม่ก็พากันขุด พอขุดปุ๊บก็คือขุดลงไป
ได้ลึกเติบ
ลึกๆอะครับ
ลึกเติบอยู่
แล้วก็ได้หน่อไม้มาหนึ่งหน่อครับ
หนอหนึ่งแม่น
แต่หน่อไม้มันแปลกตรงที่ว่ามันสวยมาก
แม่นใหญ่ขาว
ๆครับ แล้วก็พากันเอาใส่คู่แล้วก็แบกมาที่บ้านครับ
ตื่น
ครับ แล้วพี่น้อยสิตีตัวเลขตัวไหนครับ ประมาณนี้เนาะ
ตีกันหน่อไม้ก็สิเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
คงคิดเด้
อ๋อ
แล้วก็คู่ก็สิเป็นศูนย์เพราะมันกลมๆเนาะค่ะ
ครับ
แม่ก็จะผู้หญิงก็จะตีเป็นแปด
อ๋อก็คือ อ่าคนเป็นแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือเราฝันเห็นแม่แล้วก็ตีเป็นเลขแปดถ้าพ่อด้วยก็เก้าเนาะ
แม่นค่ะ
อืมเห็นบอกว่าแม่อายุเท่าไหร่นะครับ
แม่อายุแปดสิบเอ็ดปี
แปดสิบเอ็ดก็ตรงกับเลขอ่าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แปดถ้าตัดก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่น จ้ะ จ้ะ
ครับเพราะว่าเลขสามตัวนี้ครับท่านผู้ชมพี่หน่อยให้มาหนึ่งศูนย์แปด ก็อย่าลืมตัดด้วย
จ้ะ
ครับแล้วก็ตัวใดอีกครับพี่หน่อย
ห้าหก
ห้าหกที่ตีจาก
เขียดน้อย
เขียด
แม่นเขียดน้อยมักมักหาหกนะแบบแล้วก็มาบ้าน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 เลขที่พร้อมเด้หนึ่งห้าหกมันตรงกันกับเขียดน้อยนะคะ
อ๋อบ้านเลขที่บ้านเลขที่ของพี่หน่อยก็คือหนึ่งห้าหกครับท่านผู้ชม
แม่นเขียดน้อยนะก็เลย
ก็คืออ่าพากันแบกเอามาบ้านเนาะ
แม่น
เลยตีว่าหาหก
แม่น
ระว่างหาเก่าเนาะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่พี่หน่อยผมเขียน
มักแปดเก้า
แปดเก้าเก้าแปด
แม่น
ครับอันนี้คือตีแบบไหนครับ
ตีเพื่อผู้เฒ่าติ ผู้เฒ่าคุณแม่นะ
ครับครับ
อืมตีเป็นคุณแม่นี่แหละเป็นผู้เฒ่าก็เลยตีเป็นเก้าแปดมักนะ
ก็แล้วก็ตะกองมักน้ำพร้อม
ก็เลย จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็ตีตามความเข้าใจของตะของเนาะ
แม่น
ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชม
หรือ
อียังก็ครับ
แม่น แต่เพิ่นสิตีเป็นแนวอื่นก็ก็แล้วแต่นะคะ
ครับ อ่าก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้อยยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือแนวทางความฝันตัวเลขของพี่หน่อยครับท่านผู้ชมครับอ่าก็คือหนึ่งศูนย์แปดครับพี่หน่อยตีเองเนาะครับหนึ่งก็คือหน่อไม้ครับศูนย์ก็คือคุที่อาศัยคุครับแปดก็คือแม่ครับ
จ้ะ
แล้วก็ห้าหกครับห้าหกอ่ามันตรงกับเลขบ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่ของพี่หน่อยหนึ่งห้าหกครับพี่หน่อยก็เลยเอาห้าหก
จ้ะ
ครับแล้วก็ระหว่างห้าเก้าแล้วก็มีเก้าแปดที่เป็นเลขที่พี่หน่อยชอบครับท่านผู้ชมครับก็ระวังหกแปดไว้ด้วยครับเก้าแปดนี้พี่หน่อยตีจากแม่ตัวเองครับก็คือกันไว้ก็คือ สลับคนเป็นแม่พี่หน่อยตีเป็นเลขแปดเนาะก็เลยเอาเก้าด้วย
จ้ะ แก จ้ะว่าแกเป็นคนแก่เนาะ
ครับแก่ข้อเก้าครับท่านผู้ชมก็ตามนี้เลยครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่วิเคราะห์ตัวเลขเก่งๆก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่าถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นครั้งงวดที่สามเนาะหน่อยเนาะขอให้แตกสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
จ้ะ โอ้แม่นแม่นจ้ะ
ครับ
ขอภาวนา
ครับอ่าแล้วก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้น้ำแน่เนาะพี่น้อยเนาะ
เออเนาะบ่เคย
เพื่อความฝันแต่ของมันแม่นแม่น
บ่ทันจักเทื่อ <laughs>
โอเคครับ
จ้า
ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบแปด นี้กันทุกคนทุกท่านขอบคุณพี่หน่อยด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะมันหมานค่ะ
ครับผม